แม้จะดิ้นรนจนจบอันดับ สี่ พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจะอดไปเล่นแชมเปี้ยนลีกทันทีถ้าแมนยู เชลซีคว้าแชมป์ UCL ยู อี เอ็น ได้สำเร็จ ลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีสิทธิ์อดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแม้ว่าพวกเขาจะตะเกียกตะกายจนจบอันดับ สี่ ของตารางก็ตาม สถานการณ์ล่าสุดอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างกำลังแย่งชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก โดยเรือใบสีฟ้ามีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่แปดคะแนนตามมาห่างๆด้วยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไก่เดือยทองทอตแนมฮอสเปอร์ตามลำดับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าหงส์แดงที่ปัจจุบันรั้งอันดับ หก ของตารางจะดิ้นรนจนจบอันดับ สี่ ก็ยังมีสิทธิ์อดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตามกฎของยูฟ่าแล้วที่ระบุไว้ว่าการเล่นฟุตบอลถ้วยสโมสรยุโรปอนุญาตให้ทีมแต่ละลีกมีสิทธิ์ลงเล่นไม่เกิน ห้า ทีมเท่านั้น และถ้าหากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ด้วยการที่แมนยูและเชลซีหลุดท็อป สี่ แต่สามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ตามลำดับจะทำให้ปีศาจแดงและสิงโตน้ำเงินครามพร้อมกับทีมอันดับ หนึ่ง สอง และ สาม ในศึกพรีเมียร์ลีกจับมือกันคว้าสิทธิ์ไปเล่น UCL